ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานตากอากาศบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ มาดูนกนางนวลสวยๆ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่องบ่าวเชดกินเที่ยวตลอนทัวร์ช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้อีก วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า มีนา สองห้าหกสี่ ตอนนี้นกนางนวลยังอยู่นะครับ นกนางนวลมันจะมาช่วงระหว่างเดือนธันวา ธันวามกรากุมภามีนา ระหว่างนี้แหละ พอเข้าสู่หน้าแล้งมันก็จะกลับ มันก็จะย้ายไปอยู่ไปที่อื่นต่อ พอถึงหน้าหนาวมันมันก็จะกลับมามาอีก เป็นอย่างนี้ทุกปีเลยใครที่อยากมาเที่ยวมาถ่ายรูปมาให้อาหารนกนางนวลก็มาได้นะครับ ที่สถานตากอากาศบางปู ตำบลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อันนี้เป็นภาพ slow นะครับ เป็นภาพ slow motion ผมลองถ่ายดูเฉยๆลองถ่ายจากกล้องมือถือ vivo วี สิบเก้า ดู ลองถ่ายดูว่ามันจะดีแค่ไหน เป็นภาพ slow motion ถ่ายตอนนกมันบิน สวยงามมากๆ นกนางนวลกำลังบิน เป็นภาพ slow motion ช่วงเย็นๆจะมีคนมามาถ่ายรูป มา มาให้อาหารนกนางนวลเยอะมากๆเลย มีสาวๆเพียบเลย ใครที่ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายรูปกับนกนางนวลมาให้อาหารกับนกนางนวลก็มาได้นะครับ ช่วงนี้นกนางนวลมันยังอยู่ อันนี้เป็นภาพช้า slow motion ทดสอบกล้อง vivo วี สิบเก้า ทดสอบมือถือใหม่ ซื้อมาตั้งหลายเดือนแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่เคยลองดู คลิปจบแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับที่มาดูจนจน